บทที่ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด การต่อสู้กับเหยียนเส้าเจ๋อ ภายใต้ปัญหาเหล่านี้สถาบันสื่อไหลเคอร์กำลังต้องการผู้เชี่ยวชาญระดับสูงอย่างเร่งด่วน เพื่อต่อสู้กับพลังการต่อสู้ระดับสูงของลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ แม้ว่าผู้เฒ่าเสวียนจะถึงขีดจำกัดของระดับ เก้าสิบเก้า แล้ว แต่ก็ไม่มีใครรู้ดีไปกว่าเขาว่ามันยากแค่ไหนที่จะทะลุผ่านจากระดับ เก้าสิบแปด ไปจนถึงระดับ เก้าสิบเก้า โดยทั่วไปแล้วแม้ว่าเหยียนเส้าเจ๋อและเซียนหลินเอ๋อคณบดีทั้งสองคนจะกลายมาเป็นระดับ เก้าสิบห้า แล้ว แต่พวกเขาก็ยังห่างไกลจากระดับ เก้าสิบเก้า อีกด้วยไม่เพียงแต่พวกเขาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงปรมาจารย์วิญญาณของสถาบันสื่อไหลเคอร์ทั้งหมดด้วย ทำไมเราต้องต่อต้านระดับ เก้าสิบเก้า ในทางกลับกันโอกาสก็ปรากฏแก่คนรุ่นใหม่จริงๆ เป็นเรื่องจริงที่ความแข็งแกร่งส่วนตัวของฮัวอีห้าวและถังอูถงจะไปถึงระดับ เก้าสิบห้า หรือแม้แต่ระดับ เก้าสิบเก้า ในเวลาอันสั้นซึ่งไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นความฝันแต่สถานการณ์ของพวกเขาแตกต่างออกไป เมื่อวันนี้เมื่อทั้งสองคนแสดงทักษะการหลอมรวมจิตวิญญาณการต่อสู้ ผู้เฒ่าทุกคนของศาลาโพไซดอนต่างตกตะลึงในการรับรู้ของพวกเขา ในขณะนั้น พวกเขารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าความแข็งแกร่งของพวกเขาเพิ่มขึ้นถึงระดับ ที่ทำให้พวกเขาประหลาดใจด้วยซ้ำนั่นไม่ใช่สิ่งที่สามารถทำได้ในระดับแปดวงแหวนวิญญาณอย่างแน่นอน ทั้งทั้งสองมีความสามารถที่สูงมาก และทักษะการหลอมรวมจิตวิญญาณของพวกเขาอาจเป็นพื้นฐานสำหรับการสร้างปาฏิหาริย์ ดังนั้นหลังจากการพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้วสถาบันจึงตัดสินใจช่วยพวกเขาปรับปรุงความแข็งแกร่งในทุกวิถีทางโดยเร็วที่สุด และกลายเป็นกำลังหลักที่แท้จริงเมื่อเผชิญกับลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ในอนาคตอันใกล้นี้ ฮัวอีเฮ่าโดยธรรมชาติแล้วไม่ทราบเจตนาของผู้อาวุโสของสถาบันการศึกษา และในเวลานี้เป็นความคิดของผู้อาวุโสโดยธรรมชาติที่จะปล่อยให้เหยียนเส้าเจ๋อทดสอบความกล้าหาญในการต่อสู้ของพวกเขา ออร่าที่ปล่อยออกมาจากทักษะหลอมรวมจิตวิญญาณการต่อสู้นั้นเป็นสิ่งหนึ่ง แต่พลังที่สามารถแสดงบนสนามรบนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งโดยสิ้นเชิง ภายใต้ความกดดันที่เพียงพอ พวกมันจะพังทลายลงหรือแสดงความแข็งแกร่งมากขึ้น ผู้เฒ่าของสถาบันสื่อไหลเคอร์คนไหนที่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านการวิจัยปรมาจารย์วิญญาณ และมีประสบการณ์การสอนมานานหลายปีพวกเขาทุกคนหวังว่าจะใช้การต่อสู้ครั้งนี้ เพื่อดูว่าทั้งสองต้องเสริมกำลังในด้านใดและดูว่าพวกเขาจะช่วยเหลือพวกเขาได้อย่างไร ทั้งอูถงพยักหน้าให้หัวอีห้าวและดวงตาที่สวยงามของเธอก็เฉียบคมในเวลาต่อมา ศรัทธาอันทรงพลังไหลเข้าสู่ร่างกายของหัวอีห้าวพร้อมกับพลังของห้าวตงชื่อของศรัทธานี้คือต้องชนะ การรู้ว่าคุณไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากลงมือทำและความเชื่อที่ว่าคุณจะชนะคือคุณสมบัติที่คนเข้มแข็งต้องมี ทั้งสองพบกันอีกครั้งเธอไม่เพียงแต่เป็นแฟนสาวของเขาเท่านั้นแต่ยังเป็นคู่หูและสหายร่วมรบของเขาด้วย ครั้งหนึ่งพวกเขาต่อสู้เคียงข้างกันหลังจากเข้าสู่สถาบันวันนี้สิบปีต่อมาพวกเขายังคงอยู่เคียงข้างกัน แต่พวกเขามาถึงจุดที่พวกเขาสามารถท้าทายคณบดีแผนกศิลปะการต่อสู้ของสถาบันสื่อไหลเคอได้อย่างไร เมื่อรู้สึกถึงจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้อันแข็งแกร่งที่มาจากถังอูถงอารมณ์หดหู่ของฮัวอีเฮ่าเริ่มเปลี่ยนไป เขาสัญญาว่าจะปกป้องเธอ แต่เธอมีจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้เช่นนี้ฉันจะขี้ขลาดได้อย่างไร พลังวิญญาณหมุนเวียนและโต้ตอบอย่างรวดเร็วกับพลังวิญญาณของถังอูถงและพลังของห้าวตงก็เริ่มกลับคืนสู่สภาพเดิม ฮัวอีเฮ่าค้นพบว่าพลังวิญญาณส่วนหนึ่งของถังอูถงยังคงถูกถอดออกจากร่างกายของเธอ และความสามารถส่วนหนึ่งของเธอยังคงอยู่ในรูปแบบแสงตรีศูนย์บนหน้าผากของเธอ หากไม่มีพลังวิญญาณนั้นเธอก็หันกลับไปหาหวังตงเอ๋อคนเดิม และจิตวิญญาณการต่อสู้ของเธอยังคงเป็นเทพีแห่งแสง ฮัวอีเฮ่าไม่รู้ว่าพลังของถังอูถงคืออะไรแต่ในแง่ของระดับดูเหมือนว่าจะสูงกว่าพลังวิญญาณของเขา ในตอนแรกเป็นเพราะพลังวิญญาณที่เหนือกว่านี้ ทำให้พวกเขาไม่สามารถหลอมรวมจิตวิญญาณการต่อสู้ได้ซึ่งนำไปสู่ความเข้าใจผิดมากมาย ฮัวอีเฮ่าเข้าใจว่าหากไม่มีพลังวิญญาณส่วนหนึ่งพลังการต่อสู้ของถังอูถงก็จะได้รับผลกระทบในระดับหนึ่งเช่นกัน ความท้าทายของพวกเขาการพึ่งพาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเหยียนเส้าเจ๋อ เมื่อมองหน้ากันฮัวอีเฮ่าพยักหน้าให้ถังอูถงโมเมนตัมที่แข็งแกร่งเบ่งบานทันทีจากทั้งสองคน และความเชื่อในชัยชนะก็เพิ่มขึ้นในสายตาของพวกเขาในเวลาเดียวกัน จับมือกันตอนนี้ก็รู้สึกเหมือนเป็นหนึ่งเดียวกัน เหยียนเส้าเจ๋อรู้สึกถึงจิตวิญญาณการต่อสู้ที่แข็งแกร่งเล็ดลอดออกมาจากพวกเขา และอดไม่ได้ที่จะยิ้มและพยักหน้าแล้วพูดว่าดีมากไปกันเถอะ ไปที่สนามศิลปะการต่อสู้กันเถอะแค่ไปข้างหน้าและทำทุกอย่างที่คุณต้องการ ทุกคนมาที่เวทีศิลปะการต่อสู้ด้วยกัน ซึ่งจริงๆแล้วเป็นสถานที่ที่ทั้งสองใช้เวลาค้างคืนด้วยกันเมื่อวานนี้ คนอื่นๆยืนอยู่ที่บริเวณรอบนอกและผู้อาวุโสหลายคนที่นำโดยผู้เฒ่าเสวียนเปิดใช้งานการห้ามในสนามศิลปะการต่อสู้ ทันใดนั้นหน้ากากแสงขนาดใหญ่ก็ปกคลุมทั่วทั้งสนามศิลปะการต่อสู้ เวทีศิลปะการต่อสู้นั้นถูกสร้างขึ้นบนยอดเขาเมื่อเปิดหน้ากากแสงที่ถูกจำกัดออก มันก็สะดุดตาเป็นพิเศษในทันทีรัศมีสีเหลืองจางๆปกคลุมทั่วทั้งยอดเขา ทั้งสองยืนตรงข้ามกับเหยียนเส้าเจ๋อจับมือกัน พลังวิญญาณของพวกเขาไหลเวียนและผสมผสานกันและพลังของห้าวตงก็พุ่งสูงขึ้นราวกับแม่น้ำแยงซี ความแข็งแกร่งทางกายภาพของฮัวอีเฮ่านั้นสูงกว่าระดับเดียวกันมาก แม้ว่าระดับพลังยุทธของเขาจะได้รับการเลื่อนขั้นเป็นระดับที่แปดแล้วก็ตาม มันยังคงเหมือนเดิมหลังจากหนึ่งหมื่นปีแห่งไขกระดูกน้ำแข็งสีดำทองคำของสิ่งมีชีวิต และความมืดศักดิ์สิทธิ์มังกรงเสี่ยวเหยาให้เขากินอย่างเงียบๆภายใต้อิทธิพลของยาเม็ดมังกร แม้ว่าพลังวิญญาณที่เกิดจากการผสมผสานพลังของห้าวตงจะยิ่งใหญ่และทรงพลังมาก แต่ก็ไม่สามารถส่งผลกระทบกับเขาได้มากนัก ในเวลานี้ฮั่วอี่เฮ่าเพียงรู้สึกว่าพลังวิญญาณในร่างกายของเขากำลังเร่งรีบ และพายุไซโคลนก็ปรากฏขึ้นเป็นครั้งคราวพลังวิญญาณของเหลวบริสุทธิ์นั้นบริสุทธิ์อย่างยิ่งโดยไม่มีสิ่งเจือปนใด ฮ่าฮ่า และด้วยพลังวิญญาณมหาศาลที่ไหลกลับเข้าสู่ร่างกายของถังอู่ถง เธอจึงไม่รู้สึกอึดอัดใดๆเห็นได้ชัดว่าร่างกายของเธอแข็งแกร่งพอที่จะรับมันได้ พลังวิญญาณของพวกเขาหลอมรวม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และความแข็งแกร่งของการหลอมรวมนั้นทำให้การปรับปรุงประสิทธิภาพการต่อสู้ไม่ง่ายเหมือนหนึ่งบวกหนึ่ง โมเมนตัมของคนทั้งสองเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและจิตวิญญาณการต่อสู้อันแข็งแกร่งของพวกเขาพุ่งเข้าหาเหยียนเส้าเจ๋อ เหยียนเส้าเจ๋อยิ้มเล็กน้อยและมีรัศมีสีทองจางๆเล็ดลอดออกมาจากร่างกายของเขา ทันใดนั้นโดยมีร่างกายของเขาเป็นศูนย์กลาง ระลอกคลื่นคล้ายน้ำก็ปรากฏขึ้นในอากาศ ในระยะหลายสิบเมตรรอบตัวเขาราวกับว่ามันถูกเผาด้วยไฟจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ที่ปล่อยออกมา โดยทั้งสองตกลงไปที่เหยียนเส้าเจ๋อแต่ไม่พบร่างกายของเขาจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้สามารถซึมผ่านอากาศได้เท่านั้น เอาหน้าน้องชายและน้องสาวให้ฉันดูว่าวิญญาณการต่อสู้ของคุณจะทรงพลังแค่ไหนหลังจากการหลอมรวม เสียงของเหยียนเส้าเจ๋อดังขึ้นตามมาด้วยเสียงร้องของนกฟีนิกซ์ที่สั่นสะเทือนท้องฟ้า ออร่าที่ถูกยับยั้งอย่างสมบูรณ์ก่อนที่จะขยายออกและระเบิดออกไปด้านนอกอย่างกระทันหัน ทันใดนั้นความคิดอันทรงพลังก็ถูกกวาดกลับไปขัดแย้งกับความตั้งใจในการต่อสู้ของทั้งสอง ทันใดนั้นกระแสลมในเวทีศิลปะการต่อสู้ทั้งหมดก็รุนแรงเสื้อผ้าของทั้งสองถูกเป่าเสียงดัง แต่พวกเขาไม่ได้ถอยกลับเลยร่างกายของฮัวอีเฮ่าเปล่งชั้นรัศมีสีทองอ่อนออกมา ในขณะที่ร่างกายของถังอูถงส่องสางด้วยชั้นรัศมีสีน้ำเงินรัศมีแสงทั้งสองประกอบกันและผสมผสานกัน รัศมีสีทองสีฟ้าแผ่ออกไปด้านนอกสลายความกดดันที่เกิดจากความคิดอันทรงพลังของเหยียนเส้าเจ๋อ ผู้อาวุโสวนและผู้เชี่ยวชาญของสถาบันสื่อไหลเคอร์คนอื่นๆต่างเฝ้าดูอยู่ด้านนอก เมื่อเห็นฉากนี้พวกเขาก็อดไม่ได้ที่จะพยักหน้าเล็กน้อย หลังจากการหลอมรวมของจิตวิญญาณการต่อสู้ทั้งสองได้มาถึงระดับเก้าสิบแล้ว และพวกเขาก็ไม่ใช่เก้าสิบธรรมดา มิฉะนั้นพวกเขาคงเป็นไปไม่ได้ที่จะต้านทานแรงกดดันของระดับที่เก้าสิบเจ็ด หากพวกเขาทั้งคู่กลายเป็นระดับเก้าสิบในอนาคต พวกเขาก็จะสามารถต่อสู้กับระดับเก้าสิบห้าได้อย่างแน่นอน ผู้เฒ่าเสวียนพยักหน้าด้วยความพึงพอใจขั้นตอนต่อไปคือการดูว่าทักษะการผสมผสานจิตวิญญาณ การต่อสู้ของพวกเขาสามารถนำไปใช้ในการต่อสู้ได้ดีเพียงใดภายใต้ความกดดันที่เพียงพอ ประสิทธิภาพการต่อสู้ของพวกเขาควรจะสามารถแสดงออกมาได้ในระดับสูงสุด ฮัวอีเฮ่าเป็นคนแรกที่เปิดใช้งานบนหน้าผากของเขาดวงตาแนวตั้งสีโรสโกลค่อยๆเปิดขึ้น เมื่อเผชิญหน้ากับชายที่แข็งแกร่งระดับเหยียนเส้าเจ๋อเขาจะอดกลั้นได้อย่างไร ทันทีที่เขาขึ้นมาเขาก็เปิดใช้งานดวงตาแห่งโชคชะตาที่แข็งแกร่งที่สุดของเขา ดวงตาแห่งโชคชะตาเปิดขึ้นแสงอันเจิดจ้าส่องประกายและชั้นของรัศมีที่แวววาวก็ไหลเวียนและผันผวนในอากาศ หลังจากนั้นทันทีโดยที่ร่างกายของเขาเป็นศูนย์กลาง อัตราการไหลของพลังงานของทุกสิ่ง รอบตัวเขาดูเหมือนจะช้าลงร่างของทั้งสองก็ไม่เป็นจริงเช่นกัน การแทรกแซงทางจิต ไม่เพียงเท่านั้นการตรวจจับทางจิตของฮัวอีเฮ่าก็เหมือนกับตาข่ายขนาดใหญ่ ครอบคลุมสนามศิลปะการต่อสู้ทั้งหมดและแบ่งปันกับถังอู่ถง ด้วยความแข็งแกร่งทางจิตในปัจจุบันของฮัวอีเฮ่าและการตรวจจับทางจิตที่ดำเนินการในพื้นที่เล็ก ฮ่าฮ่า ทุกสิ่งที่สามารถตรวจจับได้สามารถอธิบายได้ว่าไม่ธรรมดา แม้ว่าเหยียนเส้าเจ๋อจะซ่อนร่างของเขาไว้ในออร่า แต่การตรวจจับทางจิตของฮัวอีเฮ่าก็จับภาพตำแหน่งเฉพาะของเขาได้ทันที อย่าลืมว่าพลังจิตของฮัวอีเฮ่าได้ไปถึงระดับ เก้าสิบ แล้ว และจากมุมมองของอาณาจักรล้วนๆมีเพียง เก้าสิบ ของระบบจิตวิญญาณเท่านั้นที่สามารถเปรียบเทียบกับเขาได้ นั่นคือระดับพลังทางจิตวิญญาณที่จับต้องได้และมีคุณภาพ